สวัสดีครับผมสวัสดี พี่น้อง มาอยู่กับช่องของ มานพ Channel นะครับ ช่อง YouTube วันนี้พามาชม งานหน้าดินครับ หน้าดิน ลอกนาครับผม ปรับพื้นที่นาครับ กับทีมงานของเถ้าแก่เชษฐ์ครับ มาอยู่กับตัว KOMATSU นะครับ เห็นแวบๆอยู่ครับ ตูดสั้นครับตัวนี้ จะ PC 128ฝุ่นกระจายเลยครับพี่น้อง ลมก็ลมครับวันนี้แต่อากาศร้อนครับ เป็นงานเที่ยวครับ รุ่นนี้เถ้าแก่ว่ารุ่นบุกเบิกครับ บุกเบิกของทีมงานเลยครับ โอ้ลมครับลมแรง ดินหน้าดินสวยครับ ปรับแต่งพื้นที่ครับ ที่นาครับผม น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก2 งานนี่ครับ น่าจะเสร็จ2 งาน ทั้งหมด5 ไร่ครับลอกนาครับ มาดูงานเที่ยวครับอัดเกือบเต็มกล่องครับทีมงาน สนใจติดต่อได้นะครับ โซนปราสาทโคกยางครับผมปราสาท โซน อำเภอปราสาทครับ ต้องเกาเรื่อยๆครับ ลอกไม่ค่อยลึกครับ ประมาณ 40-50 เซนครับ ช่วงนี้มีแต่ ฤดูกาลช่วง ขนดินครับ ปีนี้ เหลือไม่กี่เดือนครับจะได้ ทำนาต่อ ระยะทางน่าจะประมาณ5 กิโลครับไปกลับ ทำสวยงานก็ งอกเรื่อยๆครับถ้าทำสวย งานดี งานก็งอกเรื่อยๆครับผม อ่ะคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ